สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธที่ เก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสัปดาห์นี้เรายังคงเรียนหน่วยสาระแห่งสีสันกันอยู่นะคะ สำหรับในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสีที่ได้จากธรรมชาติ เมื่อวานคุณครูก็บอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าสีแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่สีที่มนุษย์สร้างขึ้นและสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ สีที่ได้จากธรรมชาติคือ สีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีการผลิต ความบริสุทธิ์และอื่นๆ จนแน่ใจว่าปลอดภัยต่อการบริโภคนะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง สีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาตินะคะ สีเหลืองได้มาจากขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน ดอกคำฝอย เมล็ดคำแสด ลูกพุด ดอกกานิกา ลูกตาลสุก ฟักทอง และแครอทนะคะ สีเขียวได้มาจากใบเตย ใบพริก ใบผักชี ใบมะตูม ใบตะไคร้ และพริกเขียวนะคะ สีแดงได้มาจากหัวบีด พริกแดง มะเขือเทศ กระเจี๊ยบ และเมล็ดผักปังนะคะ สีม่วงเราก็ได้มาจากดอกอัญชัน และข้าวเหนียวดำนะคะ ส่วนสีน้ำเงินเราก็ได้มาจากดอกอัญชัน แต่เราจะบีบมะนาวใส่ไปเล็กน้อยนะคะ ดอกอัญชันก็จะออกมาเป็นสีน้ำเงินค่ะ ส่วนสีดำก็ได้มาจากถ่านกาบมะพร้าวและถั่วดำค่ะ ค่ะ สีที่ได้จากธรรมชาติเราหาได้ในท้องถิ่นของเราได้ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ และเพื่อความปลอดภัยในการบริโภค เราควรใช้สีที่ได้จากธรรมชาติดังที่ครูกล่าวมาแล้วนะคะ เพื่อเสริมอาหารให้สวยงามและดูน่ารับทานยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจอง สีประจำวันกันนะคะ ท่องตามครูเลยค่ะ หนึ่งวันฉันนั่งนับ อาทิตย์รับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลือง รื่นเริงตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรู ดูเข้าตา วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไร วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอย เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจอง สีประจำวันกันไปแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆฝึกท่องบ่อยๆนะคะ จะได้ท่องได้ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะคะ หยิบใบงานวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นมาเลยนะคะ ให้ระบายสี รูปทรงต่างๆ ตามตัวอย่างให้ถูกต้องนะคะ สามเหลี่ยม สีเขียวค่ะ วงกลม สีเหลืองนะคะ หกเหลี่ยม สีม่วงค่ะ รูปหัวใจ ใช้สีชมพูนะคะ และสี่เหลี่ยม ใช้สีฟ้าค่ะ เด็กๆลงมือทำเลยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานในวันนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ